ผมคิดว่าจากนี้การเมืองจะกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งนะครับ ทั้งในเคสของ คุณทักษิณแล้วก็คุณแพทองธาร ผมเชื่อว่าถ้าออกมาไม่เป็นใจหรือว่าผลลัพธ์ออกมาไม่ได้เข้าทางทั้งสองท่านเนี่ย ตลาดไม่น่าลง ไม่ใช่เรื่องใหม่อะเรื่องนี้คุยกันมาสักพักแล้ว เพราะฉะนั้นในเดือนกันยาโฟลมันจะเป็นเรื่องกลับมาเป็นเรื่องการเมืองอีกครั้ง นอกเหนือจากเฮ้ย เล่นมาแล้วหุ้นขึ้นมา200กว่าจุดจากเรื่องของดอกเบี้ยแบงก์ชาติกนง.ลดดอกเบี้ยคุณวิทัยเข้ามา GDP ดีกว่าคาดเรื่องเศรษฐกิจมันไปซะเยอะแล้วหลังจากนี้จะเป็นเรื่องการเมืองฮะ ซึ่งถ้าผลออกมาไม่เป็นใจเราก็เชื่อหุ้นไม่ลงแต่มันจะขึ้นต่อได้ไหม ถ้าศาลตัดสินว่าคุณแพทองธารไม่มีทางผิดอันนี้เราคิดว่าหุ้นขึ้นเพราะมันจะเซอร์ไพรส์หุ้นไทยจากนี้จะเป็นเรื่องการเมืองไทยซึ่งแต่ละคนก็คิดว่ามีโอกาสมีความผิดก็ทุกคนนักวิเคราะห์การเมืองหรือตลาดก็เห็นชัดเจนว่า มันมีสูงและถ้าออกมาเป็นอย่างนั้นหุ้นไม่น่าลงในความเห็นของผมนะ แต่ความเสี่ยงที่จะมีทั้งขาขึ้นและขาลงขาขึ้นก็คือว่าถ้าไม่ผิดก็ไปต่อหุ้นขึ้น แต่ถ้ายุบสภาอันเนี้ย ตลาดไม่ได้คิดเรื่องนี้ ซึ่งผมคิดว่าเกิดน้อยแต่ถ้ามันเกิดจริงๆ หุ้นจะลงแรงมาก